ฮะ ทำไมลูก อ๋อจะกลับบ้านกูว่าจะกลับบ้านด้วยกลับบ้านประจวบอีห่ากูว่ากลับบ้านอะไรเหมือนวะยัง กินข้าวกับหนอน ปลากระป๋อง เฮลิคอปเตอร์นายกลงจอดเฮ้ยนายก นายก วันนี้เพื่อนจากประจวบมาหาเพื่อนสมัยเรียน คนนี้เบลบล็อกไปเลยนะ อยากโดนบล็อกไม่เป็นไรเบลจัดให้ เบลชอบ ในเมื่อไม่อยากคุยกันไม่อยากคุยดีกัน ก็ส่งอย่างเดียวเลยจ้ะ ถ้าไม่อยากรู้จักกันแล้วไม่อยากคุยกันแล้วไม่เป็นไร เราก็ไม่ซี ข้าวกับตัวใหม่ทอด แม่จะอ๋อชื่อเฟซมณีแตก ชื่อเฟซอะไรก่อน ชื่อเฟซมณีแตกน้องปวดชื่อเฟซ อร่อยครับข้าวกับตัวใหม่ทอด สวัสดีครับ หนูเอ็มมณีแตก เปลี่ยนชื่อมณีแตก อ๋อมณีทัศน์ อ๋อมณีทัศน์ที่แม่อ่านว่ามณีแตก ขอโทษ มาเต็มมานี่เร็วมาเต็มนี่ก่อนมาเต็มนี่ก่อน มาหาป้าก่อนมาหาป้าก่อนเร็ว อุ้ยตอนแรกมันไม่อ้วนแบบนี้นี่ ตอนแรกมันไม่บวมแบบนี้นะ แม่มันก็วิ่งตามไปเรื่อยอะไรนี่ชื่ออะไรเนี่ยมารุโกะ เฮ้ยมันหล่อแท้เว้ยเฮ้ย เจ๊อ่านมณีแตกได้ไงก็มันก็อ่านมณีแตกแล้วสู่ ลูกค้าอยู่นะ ตอนนี้โควิดก็น่ากลัว อดตายก็น่ากลัวทุกอย่าง ตอนนี้โควิดไม่ค่อยน่ากลัวถ้าอดตายอดตายน่ากลัวสุดจริงๆจริงๆบรรยากาศตอนนี้ลูกค้านั่งอยู่โบกมือหน่อยจ้า โบกมือเลยแล้วโบกมือหน่อย อันนี้มาจากประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ อ้าวเพื่อนไปไหนเอาไปนู่นละ อยากชนแก้วกับเจ๊ต้องมาตอน มืดๆลูก ไข่แมงดาไม่มีค่ะไม่เคยขายจ้า ร้านเราไม่มียำไข่แมงดาจ้า แม่ค้าแงะไม่ไหวค่ะ มีในส่วนของนี้ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ การเลี้ยงของต้องให้ยืนหนึ่ง คอมเมนต์ใดๆที่เป็นเชิงลบเบียร์ขออนุญาตบล็อกนะคะ อย่าว่ากันนะ ที่หลังลูก สวัสดีค่ะลูกค้าแป๊บหนึ่งเจ็บน้ำก่อน
เปิดยัง
ไปแล้ว
ยำรวม
ค้าอะไรดีครับ
พี่มียำอะไรบ้างครับ
จะเป็นในส่วนของยำปูม้านะคะลูกค้าขายำปูม้ายำกุ้งสดยำปลาหมึกยำกั้งยำอะไรวะใหม่ยำปูม้ายำกั้งสดยำแซลมอนยำกุ้งสดกุ้งสด หมึก
เอายำปูม้ากุ้งสดกับ แซลมอน
แซลมอนหนึ่งมอนหนึ่งม้ากุ้งหนึ่งนะครับลูกค้านั่งตรงไหนจ๊ะ นั่งตรงนี้อย่านั่งไกล
03อะค่ะเผ็ด3เผ็ด
อ๋อโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวให้ดูจานว่าน่ากินไหม เดี๋ยวให้ดูว่าน่าทานไหมนะคะ ทานได้ก็ทานทานไม่ได้ก็ต้องทาน <laughs> ขึ้นฟาร์มไปไหนแล้ววะ ม้ากุ้งม่อน ถึงเธอ ลูกค้าเบียร์อยู่ทางนี้
ขายจะขาย
ขายจ้าขาย วันนี้เป็นวันจันทร์จริงมันเป็นวันหยุดของฉันไงลูกค้าคงไม่รู้ แต่ก็ไปได้ลืม ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นวันหยุด วันเขารู้ว่าเป็นวันหยุดฉันเขาก็เลยไม่มากันเดสู สักครู่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ สวัสดีจ้า สั่งเลยลูกค้าสั่งเลยค่ะลูกค้าค่ะ80 บาทนะคะอย่างละ80 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นกั้งสด แซลมอนกุ้งสดปลาหมึกปูม้าอย่างละ80 บาทหมดเลยนะลูกค้าค่ะ ทำไมกูมึนแต่วันเลยนี่
เอา
ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าลูกค้าขีดให้แม่ค้าหน่อยนะปากกายุนี่ค่ะ
เอารวมนะคะแต่ไม่เอากั้ง
ได้ครับเอารวมมาเป็นปูกุ้งไหมครับลูกค้าเขียนที่เป็นหน่อยปูแล้วก็ขีด กุ้งจ้าลูกค้าจ๋า อยู่ทางนี้จ้าลูกค้า ไปไหนแล้ววะ สักครู่นะคะเดี๋ยวไปทำให้นะคุณพี่ชื่อพี่อะไร
แคทค่ะ
พี่อะไรวะเนี่ย
แคท
พี่แคท <laughs> อ่านไม่ออก เดี๋ยวไปเรียกนะคะลูกค้าขา สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ แวะก่อนได้ค่ะลูกค้า ตัว เบียร์บอกแล้วใครอยากเข้ามาให้เบียร์บล็อกเข้ามาได้เลย I don't care สวัสดีค่ะลูกค้าอยู่ทางนี้จ้าลูกค้า แวะก่อนได้ค่ะ แวะก่อนได้ครับลูกค้าค่ะ เชิญค่ะ นี่เป็นงี้กินไปพึ่งสีไม่ค่อยสวยไป สวัสดีค่ะ แวะก่อนได้ค่ะลูกค้า ลูกค้าได้แล้ว กูตะโกนเรียกก่อนแต่ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้มาด้วยกันใช่ไหมครับโอเครู้เรื่องงั้นเดี๋ยวไปทำให้บ้านนี้ก่อน
จ้า จ้า หนูยำปูมาต้องเสร็จไหม
ลูกค้าเขียนที่เบียร์หน่อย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 
เท่าไหร่ครับ
ลูกค้าเป็น200พอดีค่ะ120กับ80เป็น200พอดีรับมา200พอดีนะคะขอบคุณค่ะช้อนอยู่ตรงนี้ซ่อมหมดโอเครู้เรื่อง <laughs> ลูกค้าบอกตามนั้นแหละ สักครู่นะนี่นะ ได้เลยลูกค้าทิชชู่ทิชชู่อยู่ตรงนี้ไม่พอหยิบทิชชู่ได้เลยนะ โอเคครับผมพี่ชื่ออะไรพี่เกดพี่เกดรอสักครู่นะ อันนี้ลูกค้าทิชชู่อยู่ทางนี้เด้อไม่โอเคแกะกันเอง
หัวใส่กล่องนะพี่
อะไรนะครับใส่กลับบ้านใช่ไหมใส่กลับบ้านวะ พี่ไปไหนแล้ววะ พี่อะไรเมื่อกี้
แพทเมื่อกี้เดินไปทางนู้น
แคทอะ
ปูอะไรอ่ะปูกุ้งไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละนี่แหละ
แล้วของพี่คนนี้
ของพี่เกดของพี่เกดกลับบ้าน
ปูหนึ่ง
คุยโอคุยขอโทษครับ เนี่ย แค่เงา มันเงา
แซลมอนปูกุ้ง
เออ สำลูกกุ๊กกิ๊กให้ เดี๋ยวตอนน้ำแข็งเขาเอาน้ำแข็งมาลงให้เรายังวะ
ไม่เห็นหัวเทีย
เมื่อกี้ ฮะ
ไม่เห็นใครสักคน
ก็เมื่อกี้เขามาไง
ใครอ่ะ
ใส่จานให้พี่ไปเริ่ม สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ ดีด ปึ้งปึ้ง จ้าจ้าแซลมอนไม่ละ100โอเคจัดให้ฟลุกกุ๊กแก๊กอ่ะ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานไม่ได้ขาย เมื่อวานมาแป๊บหนึ่งลูกค้าจะเดินผ่านกันอีกนานไหมคะ <laughs> อ๋อของพี่เกดปูม้ากลับบ้านนะครับ ตอนที่มาเก็บตังค์อ่ะตอนพี่คนนั้นไง
สั่งจากใคร บอกมันเหรอ
เออบอกให้
แล้วมันเก็บไปเท่าไหร่เก็บแค่150ของเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
แต่แล้วพี่เบียร์ให้ไป200คือเอามาให้พี่เบียร์ถุงหนึ่งเข้าใจไหม
ก็ให้เจ๊บอกให้มันทอนมาไม่ใช่เหรอหรือไง
ไม่พี่เบียร์ให้ไป200คือนางเป็นอะไรของนางอ่ะ
คงไม่มาแล้วแหละคงนางคงคิดว่าวันนี้ไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่สวัสดีค่ะลูกค้าแวะก่อนได้ค่ะนับหนึ่งนับสองนับสาม ไหนเร็วมาตินมานี่มาตินมานี่เร็วมาตินมานี่มาตินมานี่มาตินมาหาป้าเร็วลูก มาตินมาหาป้า มาตินต้องมาหาป้าด้วยมาตินจะบวมเกินไปแล้วนะลูกตอนแรกมาตินไม่บวมเท่านี้นะป้าเห็นสวัสดีครับก่อนแล้วมาตินสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าเบียร์ยิ้มหวานด้วยเนี่ยถอดแมสยิ้มหวานก่อน
สวัสดีครับก่อนเลย
ไหนเดี๋ยวถอดแมสแล้วยิ้มหวานด้วยถอดแมสแล้วยิ้มหวานด้วยถอดแมสยิ้มหวานให้ป้าก่อนเร็ว เน่ อันนี้เพื่อนมาจากประจวบอันนี้แบบเฟซนี้กูเล่นเฟซอันนี้เฟซไอ้เจเบียร์เนวดานี่ไงที่มีแต่เพื่อนประจวบงั้นนะ บ๊ายบายน้องบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายครับด้วยบ๊ายบายป้าเบียร์ด้วย
สวัสดีครับด้วยเร็ว
สวัสดีครั
บ๊ายบายคร
เดี๋ยวมาใหม่
บ
ับ
นะบอกนะเดี๋ยวเรา
เอามาใหม่แล้วน้องห้ามนั่งหลับนะลูก
โอเคไหม
ดูสิจมูกโด่งใช่
โอเค เย้ มันน่ารักจริงๆ
บ๊ายบาย
นางรอ
หล่อมาก
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันมึง ขอบใจมากมึงแล้วก็ค่อยๆขับรถเอ้ยค่อยๆขับสวัสดีค่ะ
พูดอะไร
เนอมันรู้ว่ากูเป็นอย่างนี้มันรู้ว่ากูสติเป็นอย่างนี้
จะพูดอะไรตั้งสติก่อน
ไม่จะไล่วันว่าวันนั้นไอ้จ่ามากูก็เรียกคุณจ่าคุณจ๋าแต่พอกูเห็นเจ้นั่งอยู่ก็พี่เจ้คนนี้เหมือนกูเห็นที่ไข่ที่ไหนวะอีดอกเหมือนกูเห็นอะไรสักพักกูคำว่าจ่าขึ้นสมองอ๋อจ่าอีฮามึงมา โอเค bye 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 ขับรถดีๆ คนสวย bye bye ด้วยลูก bye bye ป้าค่ะ ทำไมผมน้องมีเท่านั้นนะลูก <laughs> มันไม่ค่อยขึ้นเอา